คุณพี่กาคุณพี่จันคนสวย มาค่ะนี่ ผักเต็มเลยค่ะ ขอบคุณค่ะที่แวะมาโอ้ย บ่คิดฮอดคือเก่าล่ะค่ะแต่ลางเที่ยก็คือว่าล่ะผู้เฒ่า แต่หน้าลืมหลังแต่หลังลืมหน้าเด้อพี่จันเอ้ยอย่าถือสาเด้อ ได้แวะไปร้องเพลงไปฟังเพลงอยู่ นี่ค่ะ วันนี้ก็ พูน เสียวปลาลงได้บัดนี้ นี่ ผักลวกเรียบร้อยแล้ว ผักอันกะละมังนึงลวกแล้วก็ได้ซ้ำนี่ล่ะ เดี๋ยวย่าเสียวปลาขึ้นบัดนี้ ปลาตัวบักใหญ่นึงพี่จันมาเด้อ มีข้าวเหนียวเด้อนี่จิ้มข้าวเหนียวแซ่บๆแต่ผู้เฮ็ดก็น้ำลายไหลผู้แห้ง ผู้เห็นสิอยากน้ำยายบ่ เดี๋ยวเอาปลาขึ้นก่อนค่ะ ปลาขึ้นจานก่อน เป็นยังไงเนาะสิสมบูรณ์แบบบ่เนาะ ขอโทษเด้อพี่จันแป๊บเดียวเด้อจ้า จันคนจวยเด้อ คนจวยคนจวยคนงาม นี่ค่ะ ตัวบักใหญ่เลยค่ะ นี่พี่จันพี่จัน เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่แนวแซ่บเด้อนี่ อาหารอีสานบ้านยายลี่เด้อนี่ ท่านจันมีกินบ่แบบนี่ โอ้ยเว้าผิดเฮ็ดกินอยู่บ่แบบนี่ขอโทษขออภัยเด้อเว้าผิดก็ มีสิทธิ์ <laughs> นี่ มาแม่นิวพี่จันคุณเก๋คุณพรพร น้องดาว แล้วก็หลายๆท่านเนาะค่ะน้องเม่มาลูกมา นี่ บัดนี้เอายายบ่ได้ปิดฝาข้าวเหนียวบ่ฮะนี่ ยายก็สิเตรียมเอาข้าวเหนียวขึ้นตัวบัดนี้สุกแล้วล่ะ เดี๋ยวเอาซุ่มนี่ออกก่อน โอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บผู้เฮ็ดก็ยัง อันหิวล่ะ ผู้เมืองน้ำนั่นอยากน้ำยายบ่อยากน้ำยายบ่ นี่เด้อค่ะเด้อ เต็มล่ะ เดี๋ยวยายเอาข้าวเหนียวขึ้นก่อนเด้อค่ะสุกอยู่ดอกข้าวเหนียวใหม่นี่เพิ่นว่าบ่ต้องนึ่งนานดอกยายแต่มาก็ยัง2 ชั่วโมงก่อนน่ะ ปิดไฟก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวก็สิทักทายอยู่ดอกค่ะ ขอโทษขออภัยใส่ล่ะ มาคนจันกินแล้วปวดหัวเบ้ย หนูไม่ได้ไปหาใครเลยพี่พรเพิ่นว่าพี่จันกับพี่พรสวัสดีค่ะทำอยู่กินบ่เคยได้ปลานิ่นแม่นบอกกับคุณพี่ บ่ยากเด้ล่ะ สิบอกสูตรล้างปลานิลนั่นบ่มีคาวเลยค่ะ น้ำซาวข้าวเฮานั่น เก็บไว้เด้ออย่าถิ่ม แล้วก็เฮาก็มาซาวเกลือให้ขูดท้องเอาช้อนเพิ่นขูดท้องออกเด้อท้องดำๆอะคุณพี่ เสร็จแล้วก็ซาวเกลือสองรอบเนาะค่ะ ถูน้ำโตเพิ่น เสร็จแล้วก็น้ำซาวข้าวล้างอีก น้ำหนึ่งเนาะค่ะ ล้างดีๆแล้วก็ ซาวน้ำออกบัดนี้ โอ้ยหอมเด้อค่ะ คุณพี่จ๋า ปลานิลเนี่ย <laughs> ซุมื้อนี่ไปไสกับปลานิลเป็นนางเอก นี่ของเขาหน่อยค่ะแม่นี่ นี่ค่ะบ่ได้ไปไสเลยบอกค่ะ คุณพี่คนสวย ปลาทูบัดนี้สิเอาใส่กระติบไงเนี่ยบัดนี้ กินฮอดแลงคุณตัวจ้ะ โอ้ย ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังแรงใจไหลมาเทมาบ่ได้ขึ้น หลายมื้อพี่ๆก็ยัง มาให้กำลังใจอบอุ่นคือเก่าเนาะค่ะ เดี๋ยวยายสิคุยต่ออยู่ดอกยาย สะข้าวเหนียวลงก่อน ยายไล่อายออกเบิดแล้วล่ะนี่นิ่มนิ่มพี่จัน นิ่มแซ่บข้าวเหนียวไหม นี่ค่ะ จักว่ามันเกือบชั่วโมงแล้วบ่นี่มื้อนี่ คือนาน เฮ็ดหลายอย่างอยากกิน ไปอันนครนายกบ่มีอาหาร อีสาน บ้านยายให้กิน ว่ากลับไปนี่เด้อยายสิเฮ็ดคักๆเพิ่นน่ะ อันนี้เก็บซะเนาะโซ่อัน กล่องน้อยนี่ นี่เอาขึ้นตั้งข้างเทิงนี่ <laughs> เป็นจังไดคะ พี่จัน นี่เป็นแต่แซ่บนำยายบ่นี่ ยายก็สิทักทาย พี่ๆทุกท่านว่าอ๋อหน้าจอยายคือบ่มีตัวหนังสือ คุณพรพรเสร็จแล้วแม่นิ้วได้กินแล้วเพิ่นว่าคิดถึง คุณหนึ่งก็คิดถึงสาวกา